สวัสดีครับในข้อนี้นะครับก็เป็นข้อที่243นะครับ ข้อใดเป็นภาพแสดงมุมมองที่ถูกต้องนะครับตามทิศทาง ลูกศรชี้นะครับ ก็เริ่มพิจารณากันเลยนะครับสำหรับข้อ1รูปทรงด้านหน้าก็คง ถูกต้องนะครับ แต่ที่จะผิด ปกติก็คือตรงเส้น hidden line นะครับ เส้น hidden line นะครับก็จะต้อง ลงมาที่มุมนี้นะครับเพราะว่าดูจากรูปแล้วมันจะลงมาตรงขอบนี้พอดีนะครับ เรามองเข้าไปมันก็จะตรงขอบนี้พอดีเหมือนกันนะครับ ส่วนข้อที่243นะครับ ข้อที่2นะครับ ก็คือมันจะเกินมาตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันถูกแหว่งไปแล้ว ส่วนข้อที่3ตรงส่วนโค้งนะครับที่ถูกเฉือนออกนะครับมันเป็นครึ่งวงกลมนะครับ ไม่ได้เป็นครึ่งวงกลมแล้วก็ตรงไปแบบนี้เป็นสล็อตแบบนี้นะครับ สรุปข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่4นะครับ ไม่มีข้อไหนถูกเลย เราไปลองไปดูในโมเดล3มิติกันนะครับ ก็คือรูปนี้นะครับ ตรงนี้ตรง slope นะครับ ก็จะเฉือนมาจนถึงเส้นขอบ เมื่อมองเข้าไปในมุมมองด้านหน้านะครับ คือมุมมองนี้ ก็จะเห็นรูปทรงแบบนี้นะครับ ตอนนี้อาจจะมองเห็นเส้น hidden line ไม่ชัดนะครับ ผมก็เอาใส่ลงใน Drawing นะครับ แล้วก็เทียบกับ คำตอบที่ถูกต้องนะครับ ข้อนี้ข้อ1ผิดนะครับก็อย่างที่บอกตรงนี้ ข้อ2ก็คือตรงนี้นะครับ ข้อที่3ก็คือส่วนโค้งตรงนี้นะครับ สรุปข้อนี้นะครับก็เป็นข้อที่4นะครับไม่มีข้อไหนถูกเลย ส่วนข้อที่244นะครับ244 กับ 45 จะเป็น เรื่องเดียวกันนะครับ งั้นผมก็ขอจบข้อ243ในวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็จะเริ่ม ข้อที่244ในวิดีโอต่อไปนะครับ ก็ไม่ยากนะครับคงจะพอเข้าใจสำหรับข้อนี้นะครับ โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ